ก็ถือว่าหนุ่มไฟแรงเหมือนกันนะครับทำหมดครับเจ้ามือเศร้าก็ขับรถ เออเจ้ามือเศร้าขับรถมาแล้วก็ เตรียมสถานที่ถ้ามีงานมีการก็เตรียมไม้
ฟังดูแล้ว
นะครับอ่าเนี่ยมือแรกก็ส่งนักเรียนที่เก่าครับอ่าบางทีก็เผาขยะนะครับช่วยโรงเรียนผมทุกอย่างเลย
ครับ
นะครับอเล็กอ่าเนี่ย จิตใจดีน้ำใจดีนะครับ อ่าแล้วก็ช่วยเหลืองานมาสี่ปีแล้ว
ครับ
ไม่ไม่เคยบอกว่าเอาใจนายหรือไม่เคยบอกว่าเอาใจผอ
ครับ
ไม่มีคือเราต่างคนต่างทำงานด้วยกันอย่างมีความสุข
โอ้โหทุกคน
ครับจริงๆนะครับไม่ถ้าไม่เชื่อก็ลองถามเขาดูเลย
ผอ ในชีวิตคือมันมีคนแบบนี้ในโลกจริงๆอ่ะ
ครับ ใช่คือเขา support ได้อย่างผมไม่อยู่เนี่ย สั่งงานมาทางรองเนี่ยก็คือเขากระจายงานได้หมดเลย
ครับ
ครับเพราะทุกทุกวันนี้มันโซเชียลใช่ไหมเด็กสั่งในออนไลน์ก็ได้
ใช่ อ่า
อ่าแล้วก็สั่งมานะครับ
ครับ
อืมเขาก็กระจายงานไปมันก็สำเร็จ
ครับ
ครับมันมันมันก็ไม่ได้ยากอะไร
อ่ะดังนั้นทุก
นะครับ
ท่านผอคอแห้งค่ะ
คนครับ พอขอให้ผมดื่มหน่อยตอนนี้
อ๋อ ครับ
เหลือกี่ออเดอร์ตื่นเต้นผมอยากจะเจอรองบอยแล้วชีวิตคือแบบ เขาชีวิตดีมากเขาโตมายังไงเนี่ย
ครับผม
ผอต้องแบบลูกสักเพลงไหม
อ่ะขอหนึ่งเพลง
สักเพลง เอาสิบสี่กุมภาก่อนเลย
มาไม่ไม่ไม่สิบสี่กุมภาให้ร้องตอนคนสำคัญมา
อ่ามันใกล้กุมภาแล้วใช่ไหมโอ้ยให้ให้ลองบอยร้องดีกว่ามั้ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสิบสี่กุมภาต้องมีคนสำคัญ
อ่า
อยู่ถึงจะร้อง
เนาะ
อ่ะทุกคนตอนนี้ สองร้อยยี่สิบเด้อ
ครับ
นะครับกับช่องพี่เล็กตอนนี้นะครับหกสิบเด้อหกสิบสามเด้อเป็นสองร้อยแปดสิบเด้ออีกสิบเจ็ดเด้อรอบอยมา
อ้าว
อ้าวแล้วแล้วแล้วกดกดกด
อีกสิบเจ็ดครับอ้าว อีกสิบเจ็ดเด้อครับ
คู่
น่า
ยังไงยังไง
โอ้โห
พอรักเข็มยังไงเสื้อคู่คือยังไง
เอ้า
พอตกเทรนเลยทีนี้
นัด พอตกเทรนพอไม่มีคู่ขอโทษด้วยนะคะ
ใช่
เดี๋ยวต้องไปหาเปลี่ยนเสื้อแล้วแป๊บหนึ่งอ่ะท่านรอทำไมเสื้อคู่ก่อน ตอบก่อนค่ะ
เอาทำไมลายเดียวกัน
ทำไมเสื้อคู่ก่อน
ใจตรงกันครับ
เอ
ใจตรงกัน
อ่
เป็นเสี่ยว
อ
า
กันใช่ไหมอะไรใจตรงกัน
เป็นเสี่ยวกันลายตรงกันเพราะเดี๋ยวจะมาสอนเรื่องการปักตะกร้า
อ่า ครับ อ่า
เนี่ยใจตรงกันเพราะว่าเพราะรักเขมรา
อ่าใช่ใช่
ช
โอเค
ครับอ่า
สเต็ปดาราเริ่มเนาะ
เขมราชครับเขมราช
มา ต้องอย่างนี้ป่ะ
อ่าเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เออ เออลองได้อยู่นะเนี่ย เออ
เออเออเต้นด้วยพอเต้นด้วยแล้ว
เฮ้ยแสดงว่าเคยเต้นเขารู้จังหวะเขารู้จังหวะการเอานิ้วใส่
อ่า โอ้เต้นเก่งกว่าผมอีกผมยังบอกแล้วอ่า
เอ
เดี๋ยวนะ
ว่าไง
อ
ต้องเพลงประจำตัวผอ
ว่าไงทุกคนว่าไงว่าไง
อะไรปิ๊บปิ๊บของผอเนี่ยเพลงอะไรนะ อะไรพี่พี่ของพอนะ
ปีปีอะไรนะ
เพลง อะไรพี่พี่ของพอ
อะไร อันนี้เหรอ
เออที่พอชอบเพลงอะไรนะ
อันนี้เหรอ
พอต้องเต้นด้วยอ่ะ
อ่ะพอต้องเต้นด้วยพี่พี่อะไรเพลงอะไรนะ
อะไรนะอะไรเขาเรียกเรืองแสงใช่
พี่เรืองพี่เรืองแสงเหรอ
พี่เรืองแสง
แป๊บหนึ่งอ่ะพอพอชอบเพลงนี้
อร่อยจะไม่เรืองแสง พอต้องยืนแล้ว
หน้าตาเหมือนกันเลยเนี่ยคล้ายๆกันเลย
เนี่ย
ไม่ต้องมีคนยืนแล้วก็คนนั่งดิ โอ้ยเจะนอนไปเที่ยวไปเลยเนาะ
มีความสุขเนาะสองคู่นี้อ่ะ
เออ
เออ เออ เออเออเออ
อ่ะ อ่ะ
อะไรสิ
อ่ะ อ่ะ
อ่าโอเค
เอ้ย
โอเคขอบคุณค่ะ
อ้าว
แล้วก็
มามามาทีนี้ให้ท่านรองนั่งนะครับทีนี้ผมขออนุญาตเข้าห้องน้ำสักครู่นะครับ
เออ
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 โอเค
อ่ะเดี๋ยวจะมาพบกับ
ครับเล็กนะครับ
เดี๋ยวอู้สามพันคนเลยพอท่านรองมา
พอเข้าไม่ได้พอนั่งก่อนฟังก่อนพอต้องนั่งค่ะ
แป๊บหนึ่ง ออกแป๊บหนึ่งอารมณ์วันเนี่ยมาใกล้ๆกันเออ
ออกไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ทุกคนรองบอยมาแล้ว สามพัน คน
อืม
ผอ วันเนี้ยผอบอกอเล็กว่าอเล็กเดี๋ยวจะมีคนที่
ครับ ครับ
คนเรายืนไหนเดี๋ยวนะ
นั่งนั่งนั่งนิดนึง
อ่ะ
นั่งนั่งเลยก็ได้ครับ
เออ
ครับ
เออ
เออ
นั่นแหละสามหนุ่มสามมุม
เออ
เย้ ทันนะทุกคนทันสามหนุ่มสามมุมไหม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ทุกคนทันไหมสามหนุ่มสามมุม ทุกคนทันนะ
ทันไหม
ทันสามหนุ่มสามมุมไหม
ทันไหมสามหนุ่มสามมุมนี่
อ่า
เออ
อ่ะเป็นไงครับท่านรองผมเป็นเป็นไงครับท่านรองท่านรอง
หล่อไหม
สามหนุ่ม
หล่อไหม
อ่า
หล่อมากตอนนี้ สามพันหนึ่งร้อย คนโอ้ยพอท่านรองขึ้นมา เขารู้ว่าว่าคุณนายจะมา
อืม
ห้าร้อยเรื่องคุณนายจะมาอยากให้ รองบอยแนะนำตัวเองหน่อย
อ่า เอาแบบธรรมชาติเลยครับ
ธรรมชาติเลยเป็นตัวตัวเอง
ธรรมชาติเลยครับธรรมชาติเลย
สวัสดีครับ
อ่า
ผมนะครับรองบอยนะครับ
อ่า อ่า
เป็นคุณครูที่ โรงเรียนเทพนิมิตรนะครับ
อ่า
วันนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวเลยนะครับ
อ่า
วันแรกนะครับของการ
เดี๋ยวหาคนสั่ง
เข้ากล้อง
ของการไลฟ์อ่าของการไลฟ์สด
การเข้าไลฟ์นะครับ
ขายาวงั้นน่ะ
อ่า ฝากฝากโสมหน่อยฝาก
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับ
อ่าฝากโสมยูริหน่อย
อ่ะสามตัวนี้มาใช่ไหม
อ่า
ขอฝากสมยูริหน่อยนะครับ
อ่า
ปักตรงตะกร้าเลยครับกดเลยครับกด
เย
ไอ้
โอ้โหลอง โอ้โหตอนนี้ทุกว่าทุกคนหวั่นไหวอ่ะ
อ่า
ทุกคนตอนนี้ทุกคนกดรัวๆเลยนะ วันนี้มาอยู่กับเราสามหนุ่มสามมุม
ครับ
นะครับผอเนี่ยเขาอาจจะมีคนดูแลแล้วเออแต่รองบอยโสดไหมครับ
อ่า
สวัสดีครับ
เออ
เออ
ทุกคนใจเย็นๆกันก่อนนะใจเย็นๆตอนทุกคนจอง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 ทุกคนใจเย็นๆเล่าให้ฟังหน่อยว่ารองบอยอยู่โรงเรียนทำอะไรยังไงและเป็นครูแผนกไหนครับ
ก็นะครับอยู่โรงเรียนก็ ทำหน้าที่นะครับ
อืม
ดูแลโรงเรียนนะครับอ่าเวลาท่านผู้อำนวยการไม่อยู่นะครับก็
ครับ
ครับ
เป็นมือเป็นไม้ให้นะครับ
อ่า
แล้วก็
มือขวามือขวาเลย
ครับอ่าดูแลนักเรียนนะครับส่วนมากนะครับดูแลนักเรียนสอนนะครับอ่าสอนในรายวิชานะครับคณิตศาสตร์ดนตรี
มือขวาเลย ใช่
นะครับศิลปะนะครับ
อ่าตอนเช้าต้องทำอะไรตอน
ตอน
ตอนเช้าทำ
เช้า
เช้าตอนเช้านะครับก็ขับรถรับส่ง
อะไรบ้าง
อ่า
โอ
นักเรียน
ได้เห็นไห้ม
ยรองบอย
ขับรถรับส่งอีกนะครับเออ
ขับรถรับส่งอีก
ใช่ครับอ่า
แล้วก็มาเรียนมามาสอนอีก
ใช่ครับ
อ่า สอนอีก
แล้วก็มีตัดหญ้าที่โรงเรียนด้วยเหรอ
ใช่ครับเวลา
อ่า
หญ้ามันรกเราก็ทำการตัดครับ
ครับ อ่า
ช่วยกันนะครับ
ส่วนมากจะเป็นวันหยุด
ครับ
ครับเพราะว่าถ้าตัดตอนตอนตอนที่นักเรียนเรียนมันก็จะเสียงดัง
ครับ
ครับประเด็นครับผม
ก็ตอนเป็นช่วงวันหยุดเนาะ
ใช่
ใช่ครับ
ก็ได้มีการตัดตะกร้าแล้วคือวันหยุดอะเราไม่ไปเที่ยว ไปสังสรรค์ไปอะไรเหรอทำไมเราเลือกที่เราจะมาพัฒนาโรงเรียน
ก็ มีครับก็ไปตอนเย็นนะครับตอนกลางวันเรามาทำงานครับ
อืม ครับ
อ๋อ
อ๋อนะครับ
กลางวันก็มาทำงานอยู่ที่
ครับ
ช่วงเช้า
โรงเรียน
ใช่ครับ
ก็นานๆทีครั้งหนึ่ง
ใช่ครับนานๆที
เออ
อ่า
เขาบอกหล่อหมดขอบคุณมากครับทุกคน
อ่าขอบคุณ
คร
วันนี้
ครับขอบคุณ
ับ
พวกเราหล่อเพราะเราใช้อะไรครับ
ครับ
สมยูริ
สมยูริอ่า
เย
เนี่ย
้
สมยูริต่อไปจะไลฟ์ด้วยกันนะทีนี้
ดีมากเดี๋ยวพี่อเล็กช่วยมาขึ้นไหล
อ่า อ่า
นะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะ เคยแนะนำผอแล้ว เดี๋ยวจะได้มีโอกาสแนะนำรองบอยนะครับต้องบอกเลยว่าในรองบอยลองแบบบักลาครับดิ
ครับ ครับ
ภาษาอีสานบักลาใช่ไหมไอ้อะไรนะเอื้อยเอื้อยเอื้อย
เอ้ยครับเอ้ยครับ
เออ
เอ้ ย
แต่ขอตะกาศนะครับ
ฝาก ฝากสมยูรินะครับเอ้ยครับ
เออ
กดที่ตะกร้าเลยนะครับเอ้ย
โอ
เออ้
ย เอื้อย ตอบเขาหน่อยว่ากดแล้ว ใครกดแล้วเม้นกดแล้วหน่อยอ่ะเอาอย่างงี้ต้องรับมุกกันลองบอยขอแบบเมื่อกี้เนี่ยเอื้อยครับอีกสักครั้งหนึ่ง
ครับ อ่า
แล้วก็เอื้อยทุกคนพอลองบอยถามก็บอกว่ากดแล้วกดแล้วนะทุกคนมาอ่ะพร้อมแล้วลองบอยเชิญครับ
เอ้ยครับเอ้ยครับ
อ่า
ฝากกดสมยูริในตะกร้าด้วยครับ
เอื้อยครับ
เอ้ยครับกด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 เลยครับ
บักบักละเอื้อยครับบักลา อยากให้เอื้อยซอยนะครับ
เลยครับ
โอ้แล้วตอนนี้เอื้อยบอกกดแล้วกดแล้วรัวๆเลย
อ่า
ลองบอยลองบอยต้องช่วยพี่เลยก็แหละเพราะพี่อยากให้คุณนายมาแล้วอ่ะทุกคนครับตอนนี้ขอห้าร้อยเด้อ ห้าร้อยเด้อเพื่อคุณนายตอนนี้ขึ้นมาแล้วสองร้อยห้าสิบแปดเด้อจ้า
อ่า
โอ้โห
ร้อยห้าสิบแปดแล้วนะครับ
จะครบสามร้อยแล้วทุกคนใกล้ความจริงแล้วนะ
อ่า อ่า
สามร้อยหรือห้าร้อยจะครบ
ครับของช่องผอ ห้าร้อยจะครบห้าร้อย สามร้อยครบแล้ว
ขาดขาดกี่ออเดอร์
ขาดอีกร้อยขาดอีกแค่ร้อยยี่สิบ
ออเดอร์
อ่าร้อยยี่สิบออเดอร์ครับ
ออนครับเลยครับ
อ่า ออนต่อออนต่อออน
เอาออน
ซอย
ต่อ
ออนออน
บักลานะครับ
ออน
เออ
บอกสิ
ต่อออนต่อออนต่อ
อ่าออนต่อออนต่อครับ
เลยครับเลยครับซอยหนองลานนะครับร้อยยี่สิบออเดอร์นะ
อ่า อ่า
เอ
ครับ
เออ
อ
ฝากกดนะครับ
อ่า
พอ
จะช่วยกันนะคร
พออย่าไปยอัมแพ้ท่านรอง
บ
อ่ะ
เก่งมากเลยครับเก่งมากเลย เก่งมากเลย
พอบอกยอม
แพ้แพ้แพ้เลยแพ้เลย
เขาเด็กเพราะว่าเขาเด็กกว่า
อ่า
เขาหล่อกว่า
อ่า
เขาอะไรดีกว่าบ้างคะ
อ่า
แต่ว่ารวมๆแล้วแม่เอ่อคุณนายพอก็ จิตใจ
ชอบพอ
แต่
โรงเรียน
มากกว่า
ใช่
เออ ถึงจะเด็กจะหนุ่มกว่าแต่ว่าคุณนายก็ชอบผอมากกว่าเออ อ่ะอีกร้อยยี่สิบออเดอร์ทุกคนเร็วๆคุณนายจะมาแล้ว
ครับร้อยยี่สิบครับผม อ่าร้อยยี่สิบครับ อ้าวขายต่อเลย
อ่ะลองบอย ก่อนจะขายต่อ
เออ
ยิ่งรู้ประวัติก็ยิ่งกดลองบอยแล้วทำไมลองบอยถึงไม่ไปทำงานในกรุงเทพทำไมถึงเลือกที่จะมาอยู่ที่โรงเรียนเทพนิมิตร
หนึ่งนะครับก็คืออยู่ใกล้บ้านนะครับอ่า
อ๋อสรุปแล้วเป็นคนเขมราฐเหรอ
ครับเป็นคนเขมราฐครับอยู่ใกล้บ้าน
ใกล้โรงเรียน
ก็บอกไปสิรักผอรักนักเรียน
ใกล้โรงเรียนครับ ครับ แล้วก็
รักบ้านเกิด
รักบ้านเกิดนะครับอ่า
เออนั่นแหละตบมือ
ช่วยเหลือนะครับ
เออ
ก็อยากช่วยเหลือ นะครับบ้านเราให้มีที่โรงเรียนดีๆนะครับอ่า นะครับ
นี่แหละทุกคนเขารักบ้านเกิดรักโรงเรียน
อืม
แล้วทุกคนล่ะครับไม่รักลองบอยเลยเหรอครับเออ
ครับ
รักลองบอยต้องทำยังไง
อ่า
ช่วย support หน่อยครับอ่ากดที่ตะกร้านะครับ
กด อ่า
เออ
อ่า
ต้องบอกว่ารองบอยใช้ทุกวันบอกงี้
อ่ะตอนนี้ทุกคนกดกันรัวๆแล้ว
เพราะว่าบอยใช้ทุกวันแล้วต้องรองบอยใช้ทุกวัน
อ่านะแบบผอบ้างแบบโมเน่เพราะตอนแรกผอบอกผอใช้ทุกวันเนี่ยแบบรองบอยใช้ทุกวันหน่อย
อ่า
สวมยูรินะครับ รองบอยนะครับใช้ทุก วันนะครับ
โว้ย
แฟนคลับโมเน่แน่แน่
เฮ้ย เขาคือตัว secret รองบอยยูคือตัว secret จริงๆ
ผมตกเลย
พอ
ครับ
ผมตกเลย
พออย่ามายอมเอาอีกเอาพอ
อ่ะผอสู้
ผมตกเลย
พอ
เสี่ยวผู้เสี่ยวสู้เอาแบบแบบเมื่อกี้เลยแบบรองบอย
สมยูรินะครับครีมสมยูรินะครับผมใช้ตั้งแต่วันที่สองนะครับจนถึงวันนี้ ทุก วัน อ่า อ่า อ่าใครจะ ชนะ ก็ไม่รู้
เออ อ่ะไลฟ์แรกของรองบอยตอนนี้รองบอยตก เอฟ ซี ของพวกเราหมดแล้วนะเนี่ย
อ่า
เออ เดี๋ยวเราจะเปิดวาร์ปรองบอยถ้าครบสี่ร้อยออเดอร์
อ่า
จะบอกช่อง TikTok เป็นครั้งแรกแล้วให้ทุกคนไปติดตามพร้อมกันเอ
ครับ
อถ้าครบห้าร้อยออเดอร์ได้พบกับคุณนายผอนะครับสวัสดี สามพันสามร้อย คนดูช่องพี่เล็กตอนนี้สองช่องรวมกัน
อ่า
สี่พัน คนครับ
อ่า
แต่คุณนายเนี่ยเขาสร้างปรากฏการณ์เมื่อวานคือ เจ็ดพัน
ครับ
เจ็ดพันหก
คนดู เจ็ดพันหกร้อย คนดู
ในช่องคุณนาย
ใช่
นะคะ
เสียงกล้องเขาบอกว่าสั่งเพราะรองเลยสั่งเพราะโอ้โห
อ่าสั่งหมอรองอีกแล้วนะครับ
สั่งเพราะรองอ่ะรอง
เดี๋ยวทุกคนท่านรองอ่ะเผื่อผู้ใหญ่ใจดีที่ในไลฟ์อยากสนับสนุนนะคะท่านรองตามหาเครื่องดนตรีอยู่นะคะเพราะว่าโรงเรียนนะคะเทพนิมิตยังขาดเครื่องดนตรีอยู่วอนผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่อยาก
ครับ
support นะคะสามารถติดต่อมาที่ผอ.ได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องเครื่องดนตรีไทยนะคะหรือเครื่องดนตรีต่างๆหรือถ้าติดต่อท่านผอ.แล้วไม่ไม่ตอบกลับนะคะติดต่อนิกกี้ได้
ไม่ว่าจะเป็นระนาด
เพราะว่าทุกคนบ่นว่าผอ.ไม่ตอบแชทใครเลยจริงๆผอ.แชททักเยอะเพราะว่า
คนคนทักทักเยอะมาก
ใช่ใช่
คนทักเยอะมากไม่สามารถตอบได้นะคะแล้วก็ผอ.แบบงานยุ่งด้วยนะคะถ้าใครรู้สึกว่าถ้าขาผอ.แล้วผอ.ไม่ตอบไม่ได้หยิ่งนะคะเพียงแต่ว่า
แต่แต่ ครับใช่ใช่ใช่
งานเยอะแล้วก็คนทักมาเยอะรบกวนทักหานิกกี้ได้นิกกี้มีทีมงานสี่คนไม่ตอบนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
อ่ะขอบคุณครับ ผอดีใจไหมอยู่ดีก็มีคนมีทีมงานสี่คนมาช่วยเรา
รู้ดีใจครับดีใจครับใช่ใช่ใช่ดีใจมากเลย
งงไหม ลองบอยเพื่อนผมอะ
หน้า
มาจากกรุงเทพอะ
อืม
ลางานทุกอย่างเพื่อมา
ครับ
เดี๋ยวลานะอันนี้เจ้าของธุรกิจ
ครับ
เอาเจ้าของธุรกิจไม่ไม่คือลาการเป็นอันนี้ไง marketing ของวินเซนต์จริงๆต้องไปนี่ไง
อ๋อ
ครับขออนุญาตนะครับ
เพน เขาลาอ่ะมา